ตอนนี้ผมสแกน เนี่ย กุญแจแล้วครับ ที่แบบสมมุติแบบ ทางโรงงานให้เรามาแก้ไฟล์อะไรเงี้ย มาแก้ขนาด สแกนเนอร์ผม ราคาถูก ผมก็จะสแกนทีละจุดทีละจุดแล้วมาประกอบกันให้ได้ส่วน เนี่ย ก็ฝั่งนี้เดี๋ยวก็ Copy ฝั่งนี้ไปประกบอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็นอันแล้ว แล้วตรงนี้ไม่เต็มก็เอาส่วนนี้มา แล้วก็เขียนไฟล์กลับด้าน Copy กลับด้านมาประกบตรงนี้ก็ได้ เป็นตัวเต็ม เพราะว่าอันเนี้ย ไม่เราไม่ได้เก็บแรดอะไรเงี้ยนะ เราทำแค่เอาสัดส่วนขนาดให้ได้มา เนี่ย ถ้าเกิดไม่มีสี เนี่ย ผมก็จะเอา ตัดตรงนี้มาประกบตรงนี้ให้เต็ม แล้วอันนี้ก็กลับด้านเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ ได้กุญแจ โอเคครับ เดี๋ยวไปเขียนไฟล์กัน อาจจะไปปั้นในคอม ปั้นในซีบัตให้ดูเต็มแล้วก็ไปแปลงไฟล์เข้าแคด โอเคครับ โอเคครับผมโยนให้ซีบัตกันครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน <laughs> สมมุติว่าบริษัทให้งานมาเราก็ แก้สมมุติเขาอาจจะขนาดไม่ตรงส่วนอะไรเงี้ย เราก็สแกนที่ขนาดผิดแล้วเราก็มา แก้ขนาดในคอมพิวเตอร์เพื่อส่งเครื่องเข้าเครื่อง ซี เอ็น ซี หลอมออกมาใหม่ หรือแกะโลหะออกมาใหม่ ก็มีทั้งแกะโลหะ เขาก็ใช้หัวเข็มลงทีละมิลแล้วก็ใช้น้ำฉีด เวลาแกะโลหะหรือตัดโลหะหรือใช้เลเซอร์ แล้วแต่ โรงงานเขาจะใช้ ซี เอ็น ซี แบบไหน หรือฉีดออกมาแล้วเข้าโรงหล่อหล่อมาเป็นอย่างนี้ ก็แล้วแต่โรงงานจะใช้ โอเคครับ ก็เอาคลิกกลับไปก็ไปใช้กับพระก็ได้งานศิลปะ เขียนในคอมแล้วเข้าโรงหล่ออะไรทีนี้เขาก็เขาก็ใช้กันมา แต่ดูดีมีมีลายนะครับเนี่ยมีลายนะครับเนี่ย ดูดีๆมีลายนะครับเนี่ย เห็นไหมมีลายนะครับเนี่ย มีลายเบาๆ ถ้าเกิดสแกนนานกว่านี้น่าจะเห็นนะ ลายแรดเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผม ฝึกฝึกทำเผื่อโรงงานสั่ง โอเคครับผมส่งเข้าซีบัตครับ ปั้นให้เป็น กุญแจออกมาก่อน แล้วก็ไปเข้า ArtCAM แปลงไฟล์เข้าเป็น จาก สาม ดี เป็นลายเส้นต่อไป จากลายเส้นเป็น สาม ดี ได้แล้ว คราวนี้ก็ส่ง สาม ดี เป็นลายเส้นกลับมา โอเคครับ แก้ได้ทั้งสองอย่างเลย แล้วก็อยู่ที่งานจะมาแบบไหน เราต้องทำให้ได้หมด <laughs> เพื่องาน โอเคครับ อยู่สวนหาข้าวเหรียญข้าวหอมลพบุรีครับ และ <coughs> มาดูงานครับ